สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนศิลปะนะครับในเรื่องของสีโทนร้อนสีโทนเย็นนะครับของชั้นป .สี่ นั่นเองนะครับซึ่งใกล้จะสอบแล้วนะใครที่ยังไม่ส่งงานก็ส่งด้วยนะครับ สีโทนร้อนสีโทนเย็นนะครับเขาเริ่มเรียนเรื่องของวงจรสีไปแล้วใช่ไหมครับคราวเนี้ยเรื่องของสีโทนร้อนกับสีโทนเย็นเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนและจะต้องส่งงานด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นสีที่ ทำให้มีความรู้สึกว่าเอ้ยภาพมันดูร้อนดูแรงนะครับดูแบบเกิดพลังงานอะไรอย่างเงี้ยไม่เรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันร้อนมันอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นพวกสีแดงนะครับ สีเหลืองสีเหลืองคือจะเป็นสีกลางๆนะครับทั้งโทนร้อนโทนเย็นนะครับสีแดงสีส้มอะไรอย่างเงี้ยนะส่วนสีโทนเย็นนะครับจะทำให้ดูภาพสบายนะครับ ดูสบายดูแบบว่าเฮ้ยภาพแบบ ดูมัน สบายตาดูมันเย็นตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นการวาดทำให้ภาพมันดูเย็นขึ้นนะก็นั่นแหละครับเป็นอยู่ที่เรื่องของการใช้สีนะครับอืมสีอะไรบ้างนึกออกไหม สีน้ำเงินนะครับสีฟ้าสีม่วงสีเขียวนะครับก็จะออกเป็นโทนที่ ภาพดูนุ่มดูสบายอะไรอย่างเงี้ยนะครับดูแล้วสบายตาดูรู้สึกเย็นนะครับก็เป็นสีที่ให้ความรู้สึกร้อนและความรู้สึกเย็นนั่นเองนะครับเอาง่ายๆนะอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าสีโทนร้อนนั้นภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็จากที่เห็นนะครับก็จะภาพออกดูเป็นสีส้มเป็นหลักนะครับก็จะดูเป็นร้อนๆหน่อยดูให้ความรู้สึกว่า ภาพมันดูแบบมีพลังนะครับอ่ะต่อไปสีโทนเย็นดีกว่านะครับ เห็นไหมครับว่าภาพนั้นจะเป็นลักษณะที่มันดูสบายตาอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ครับสีโทนร้อนสีโทนเย็นนะครับเดี๋ยวเรามาดูสรุปกันนะครับ